สวัสดีค่ะทุกคนนี่พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ การเป็นอยู่ ในแต่ละวันนะคะ ชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความมั่นคงนะ อันนี้ก็มีสวน มีดอกไม้มี ให้ทุกคนชมดูกันนะคะ บรรยากาศดีๆ ตอนเช้าก็ตื่นขึ้นมาก็ทำกาแฟดื่ม เดินมาที่คอกไก่ มาปล่อยไก่ออกจากคอกเมื่อเช้าพอถึงเวลาของเขาก็จะออกมา นี่แหละ วิถีชีวิตเมื่อเช้าๆในการเป็นอยู่นะคะ ตามบ้านตามชนบท สวัสดีทุกคนทุกกำลังใจที่คอยติดตามนะคะคอยรับชม ก็ขอฝากทุกคนที่ว่าเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ แล้วก็คอยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องนิชาด้วยนะคะ นี่ก็คือเดินมาที่สวนผักแล้วกัน แล้วก็มาดูนะคะผักที่ปลูกเอาไว้เป็นกระถางกระบอกเล็กๆ แต่ว่าเป็น มีผักบุ้งมีกะเพราโหระพานะคะอะไรนี่ต้น ตาลตะวันติดมาต้นเดียวหรอ ว่านตั้งหลายเม็ดติดต้นเดียว อันนี้ ผักที่ ปลูกแล้วก็ทำกับข้าวในแต่ละวันนะคะ ไม่ต้องไปซื้อ นี่นะคะมีมะเขือเทศอันนี้ไก่ตัวเล็ก แล้วถึงเลี้ยงไก่ก็ได้ไข่ไก่มากันนี่
ไข่ไก่ เดี๋ยวต้องเอาไปล้างนะนี่เพราะว่า
ถึงก็ผักจากสวนนั้นเราก็เอามาทำเป็นน้ำสมูทตี้เอามาปั่นนะมีผักบุ้งกับ โหระพาปั่นปนกันนะคะ ทุกคนลองทำดื่มกันดูนะดีท็อกดีมากๆเลยระหว่างวันที่ว่าเรารับประทานอาหารลงไปนะ ตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยใส่โยเกิร์ตแค่นั้นนะคะ นี่ก็คือ